สิ่งที่อยู่ข้างๆออมนี้นะคะ เกิดก่อนพีระมิดอีก เฮ้ย อันนี้นะคะก็คือต้นโอ๊กที่แบบอายุยาวนานกว่า 6,500 ปีแล้ว ในงาน Expo 2025 นะคะ โอ้โห มีความอลังการที่เรียกว่า the largest exhibition of subfossil oak tree in the history ด้วย ก็คือต้นไม้ที่เห็นอยู่ทั้งหมดอันนี้คือต้นโอ๊กที่อายุกว่า 6,500 ปีนะคะ ซึ่งแต่ละท่อนที่ทุกคนเห็นอันเนี้ยนะคะ ถูกขุดค้นพบจริง ๆ นะ อยู่ใต้ดินลึกมาก ๆ ที่เช็กนั่นเองนะคะ และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ในอนาคตเนี่ยเรานะคะ ประเทศไทยของเราก็จะได้รับไป 1 ชิ้นด้วย ซึ่งจะมีสแตมป์ของไทยแลนด์แล้วก็เป็นการทำสัมพันธไมตรีอันดีกันนั่นเองนะคะ แต่จะเป็นต้นไหนรอติดตาม